โอ้ของคุณครู ถ้ามะเขือก็เก็บได้นะคะมันเก็บได้คุณครูจะรื้อแปลง
ห้ามพระจัด
มันยาวไม่รู้แก่
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ตลอดปีเลย
เฮ้ย
เออเนี่ยโน่
หัวใหญ่ หัวใหญ่
มาไตใบ
จะจำกันเลย
นี่ข้างในมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ เอาไปแล้วเขาก็ล้างออกด้วยค่ะนี่ล้างเมือกออกแล้วก็ผึ่งให้แห้ง เวลาเพาะก็คือ ใช้น้ำเย็นครึ่งแก้วน้ำร้อนครึ่งแก้วผสมกันให้เป็นน้ำอุ่นแล้วก็ห่อผ้าแล้วก็ไปแช่ก่อน แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็บ่มไว้ให้มันแตกเป็นสีขาวๆแล้วค่อยเอาลงถุง ถ้าใส่ลงไปแบบนี้เลยเนี่ย มันจะงอกยากมันเพาะยากมากหน่อไม้ฝรั่งนะ ค่ะ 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 ต้นละ10 บาทอยู่ฝั่งทางนู้นถ้าอยากได้ไปปลูกนะคะ ระยะปลูกก็คือประมาณ 40-50 เซน พอถ้าปลูกต้นนึงนะเวลามันโต
อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ขี้งูแล้ว มีพันกินตัว ส่งคนเราจะกินชนะมันที่